จริงๆ แล้ว แมวไม่ได้ลืมเจ้าของไปง่ายๆ เหมือนการเปิดปิดสวิตช์นะ ความทรงจำของพวกเขาซับซ้อน และเชื่อมโยงกับความรู้สึก ประสบการณ์ และสิ่งเร้ารอบตัว แม้ว่าบางครั้ง แมวอาจจะดูเหมือนไม่สนใจหรือเปลี่ยนไป แต่พวกเขายังจำตัวตนของคุณได้เสมอ เพียงแค่รูปแบบการรับรู้ และการตอบสนองนั้นอาจแตกต่างไปตามระยะเวลาที่ผ่านไป และประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนรับชม ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กันคนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และสนับสนุนให้เราทำเนื้อหาดีๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะ
ความทรงจำของแมวทำงานอย่างไร เริ่มกันที่ความจำแบบเชื่อมโยงก่อนเลยนะ แมวไม่ได้จดจำเหตุการณ์ต่างๆ แบบเป็นลำดับเหมือนมนุษย์เรา แต่เขาจะใช้วิธีเชื่อมโยงประสบการณ์กับสิ่งเร้าต่างๆ รอบตัว เช่น เสียง กลิ่น หรือพฤติกรรมบางอย่าง เพื่อช่วยให้พวกเขาจดจำได้ ตัวอย่างง่ายๆก็คือ การจำบุคคลจากการกระทำ ถ้าคุณเป็นคนที่ให้อาหารแมวเป็นประจำ แมวจะจดจำคุณว่าเป็นคนที่ให้อาหารดีๆ นั่นเอง แล้วเขาก็จะมีปฏิกิริยาเชิงบวก เช่น เดินเข้ามาหาคุณ หรือขอความสนใจจากคุณ ส่วนถ้าแมวเคยมีประสบการณ์ไม่ดี อย่างเช่นการถูกอาบน้ำที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ พวกเขาก็จะจดจำสถานการณ์นั้นได้เช่นกัน เวลาที่เห็นอ่างน้ำหรือได้ยินเสียงน้ำไหล พวกเขาอาจจะรีบหลบไป เพราะกลัวหรือไม่สบายใจ นอกจากนี้แมวยังเชื่อมโยงเสียงกับเหตุการณ์ได้อย่างแม่นยำ เช่น เสียงเปิดกระป๋องอาหาร หรือเสียงประตูบ้านที่มักจะดังขึ้นก่อนที่เจ้าของจะกลับมา เสียงเหล่านี้จะกลายเป็นสัญญาณที่แมวจดจำและตอบสนองอย่างรวดเร็ว ความจำระยะยาวของแมว แมวไม่ได้มีแค่ความจำระยะสั้น แต่ยังสามารถจดจำสิ่งที่สำคัญ และมีผลต่ออารมณ์ได้นานหลายเดือน หรือแม้แต่ปีเลยทีเดียว อย่างเช่น แมวสามารถจำเจ้าของที่ดูแลเอาใจใส่พวกเขาอย่างสม่ำเสมอได้ แม้ว่าจะไม่ได้เจอกันนานๆก็ตาม นอกจากนี้แมวยังจำประสบการณ์ไม่ดีที่เคยเกิดขึ้น เช่น ถ้าเคยถูกสัตวแพทย์ฉีดยา พวกเขาอาจจะจำสถานที่นั้น และแสดงความวิตกกังวล หรือเครียดเมื่อต้องไปอีกครั้ง และที่น่าสนใจมากๆ คือ แมวบางตัวมีความสามารถในการจำเส้นทาง หรือสถานที่สำคัญได้ด้วย เช่นจำทางกลับบ้าน แม้จะหลงทางไปไกลหลายกิโลเมตร พวกเขาจะใช้การจดจำภาพ เสียง และกลิ่นประกอบกัน เพื่อหาทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย ความจำกลิ่นของแมว กลิ่นเป็นหนึ่งในตัวช่วยความจำที่ทรงพลังที่สุดสำหรับแมว เพราะพวกเขามีประสาทรับกลิ่นที่ไวกว่ามนุษย์เราหลายเท่าเลยทีเดียว แม้ว่าคุณจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือสวมหน้ากาก กลิ่นธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ ก็ยังคงเป็นลายเซ็นที่แมวจดจำได้ไม่ลืม นอกจากนี้แมวยังใช้กลิ่นเป็นตัวระบุขอบเขต และทำเครื่องหมายอาณาเขตของตัวเอง โดยพวกเขาจะจำได้ว่าส่วนไหนเป็นพื้นที่ของตัวเอง และส่วนไหนเป็นของแมวตัวอื่น แมวยังสามารถแยกแยะผู้คนและสัตว์อื่น ๆ จากกลิ่นได้ด้วย เช่น จำกลิ่นของเพื่อนแมวที่อยู่ในบ้านเดียวกัน หรือแม้แต่จำได้ว่าใครคือแขกที่มาเยี่ยมบ้านบ่อย ๆ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการจดจำเมื่อคุณหายไป แมวเป็นสัตว์ที่มีความจำดีในเรื่องความผูกพันและสิ่งเร้ารอบตัว แต่เวลาที่คุณหายไปนานแค่ไหน ก็ส่งผลกับวิธีที่แมวจดจำและตอบสนองต่อคุณนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าระยะเวลาที่คุณหายไปจะมีผลยังไงบ้าง ระยะเวลาหายไปไม่กี่วันถึง 2-3 สัปดาห์ ในช่วงเวลาสั้นๆ แบบนี้ แมวจะจำคุณได้ดีมากเลยค่ะ เมื่อคุณกลับมา เขาจะรู้สึกตื่นเต้น ดีใจ หรืออาจจะเรียกร้องความสนใจจากคุณทันที เพราะเขารับรู้ได้ว่าคนที่คุ้นเคยกำลังกลับมาแล้ว ระยะเวลาหายไปหลายเดือน 3-6 เดือนขึ้นไป ถ้าคุณหายไปนานขึ้นหน่อย ความทรงจำโดยตรงเกี่ยวกับรูปลักษณ์ หรือเสียงของคุณอาจจะเริ่มเลือนลางบ้าง แต่สิ่งที่ยังแข็งแรงมากๆ คือกลิ่นของคุณ เพราะแมวจะจดจำกลิ่นได้แม่นยำมาก ซึ่งช่วยให้เขาระบุตัวคุณได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ แมวยังจดจำประสบการณ์ร่วมกันที่เคยมีร่วมกับคุณได้ดี เช่น การให้อาหาร การเล่น หรือเวลาที่คุณดูแลเขา ความทรงจำเหล่านี้จะช่วยเชื่อมโยงความสัมพันธ์ ให้แมวยังจำคุณได้อยู่ ระยะเวลาหายไปนานเป็นปีๆ ถ้าคุณหายไปนานขนาดนี้ แมวอาจไม่ได้ลืมคุณไปหมดเลยนะ แต่การตอบสนองอาจเปลี่ยนไปสำหรับแมวที่ผูกพันกับคุณลึกซึ้งมากๆ เขายังอาจจำกลิ่นและท่าทางของคุณได้ และแสดงอาการดีใจเมื่อเจอคุณอีกครั้ง แต่แมวบางตัวที่ความผูกพันไม่แน่น หรือมีประสบการณ์ใหม่ๆ มากมายในช่วงที่คุณไม่อยู่ อาจจะระมัดระวัง หรือทำตัวเหมือนเจอคนแปลกหน้าในช่วงแรก แมวพวกนี้อาจต้องใช้เวลาปรับตัว และสร้างความคุ้นเคยใหม่ ผ่านการมีปฏิสัมพันธ์และอยู่ร่วมกัน คุณภาพความผูกพันก่อนหน้า ถ้าคุณมีความผูกพันกับแมวอย่างลึกซึ้ง มีเวลาเล่นด้วยกัน แสดงความรัก และดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีก่อนที่จะจากไป แมวจะจดจำคุณได้นานกว่า และตอบสนองเชิงบวกมากขึ้น หากความผูกพันไม่ลึกซึ้งนัก หรือแมวเป็นแมวที่มีนิสัยค่อนข้างเป็นอิสระ พวกเขาอาจจะปรับตัวกับการไม่มีคุณได้เร็วกว่า และอาจจะไม่แสดงอาการดีใจอย่างออกหน้าเมื่อคุณกลับมาค่ะ ประสบการณ์ในช่วงที่คุณไม่อยู่ ถ้าแมวได้รับการดูแลที่ดี มีคนคอยให้อาหาร เล่นด้วย และให้ความรักในช่วงที่คุณไม่อยู่ พวกเขาอาจจะรู้สึกมั่นคง และไม่รู้สึกถูกทอดทิ้งมากนัก หากแมวต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่ดี เช่น ถูกทอดทิ้งจริง ๆ ถูกย้ายบ้านหลายครั้ง หรือไม่ได้รับการดูแลที่เพียงพอในช่วงที่คุณไม่อยู่ ประสบการณ์เชิงลบเหล่านี้อาจส่งผลต่อการจดจำและท่าทีของพวกเขาเมื่อคุณกลับมา
อย่างไรก็ตาม แมวไม่ได้ลืมคุณง่ายๆ เหมือนที่หลายคนกังวลค่ะ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือ กลิ่น ประสบการณ์ และความผูกพันที่คุณสร้างไว้กับพวกเขา ยิ่งความผูกพันลึกซึ้งมากเท่าไหร่ โอกาสที่แมวจะจดจำคุณได้ แม้เวลาผ่านไปนานก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น เมื่อคุณกลับมาให้เวลาพวกเขาได้ปรับตัว ค่อยๆเข้าหา และให้พวกเขาสูดดมกลิ่นของคุณ น้องเหมียวส่วนใหญ่จะจำได้ และกลับมาอ้อนเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
แมวกับความเหงา แมวเป็นสัตว์ที่มีความผูกพันกับเจ้าของและสิ่งแวดล้อม แม้ว่าภายนอกจะดูเป็นสัตว์รักอิสระ ชอบอยู่ลำพัง แต่ในความจริงแล้ว แมวก็สามารถรู้สึกเหงาได้ไม่ต่างจากมนุษย์ หากพวกเขาต้องอยู่ตามลำพังนานเกินไป โดยไม่มีการกระตุ้น ไม่มีความรัก หรือไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ ความเหงาเหล่านี้อาจกลายเป็นความเครียดและส่งผลต่อพฤติกรรมในระยะยาว อาการที่แมวแสดงออกเมื่อรู้สึกเหงา เช่น ร้องเรียกมากขึ้นเพื่อเรียกร้องความสนใจ ทำลายของ ซึม ไม่ร่าเริง ไม่เล่น ไม่กินอาหาร หรือแสดงพฤติกรรมติดเจ้าของมากขึ้นอย่างผิดปกติ เวลาที่คุณอยู่บ้าน พวกเขาอาจนอนใกล้คุณมากกว่าปกติ เดินตามไม่ห่าง หรือแม้แต่นั่งจ้องเงียบๆเพื่อขอความรักโดยไม่พูดอะไร สาเหตุของความเหงา มักเกิดจากการอยู่บ้านคนเดียวเป็นเวลานาน ขาดการเล่น ขาดการกระตุ้นทางจิตใจ การย้ายบ้าน การสูญเสียสมาชิกในบ้าน หรือการแยกจากเพื่อนแมวที่เคยอยู่ด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดนี้อาจทำให้แมวรู้สึกไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัย และนำไปสู่ภาวะเหงาได้ หากคุณจำเป็นต้องออกจากบ้านนานๆ ไม่ว่าจะเป็นเพราะงานหรือเดินทางไกล มีวิธีที่สามารถช่วยลดความเหงาให้แมวได้ เช่น วางของเล่นไว้หลายจุดในบ้าน โดยเลือกของเล่นที่แมวสามารถเล่นได้เอง เช่น ลูกบอล ของเล่นไขลาน หรือของเล่นที่ใส่ขนมหรืออาหารไว้ข้างใน เพื่อให้แมวสนุกกับการค้นหาและล่า ใช้ของเล่นอัตโนมัติ เช่น ที่เคลื่อนไหวได้เองตามเวลา เพื่อกระตุ้นแมวแม้ในช่วงที่คุณไม่อยู่บ้าน เปิดเสียงดนตรีหรือคลิปวิดีโอแมว ไว้ให้ฟังเบาๆ หรือเปิดช่อง YouTube ที่มีปลาว่ายน้ำ นกบิน หรือเสียงธรรมชาติ ช่วยให้แมวรู้สึกมีสิ่งแวดล้อมที่ไม่น่าเบื่อ จัดพื้นที่ชมวิวริมหน้าต่าง ให้แมวสามารถนั่งดูโลกภายนอก เช่น ต้นไม้ นก หรือผู้คนผ่านไปมา ซึ่งช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยว วางเสื้อผ้าหรือผ้าห่มที่มีกลิ่นของคุณ ไว้ในที่นอนหรือจุดโปรดของแมว เพราะกลิ่นของคุณจะช่วยให้พวกเขารู้สึกอุ่นใจแม้คุณไม่อยู่ หาเพื่อนช่วยดูแลแมวเป็นครั้งคราว หากคุณไม่อยู่บ้านหลายวัน ควรมีคนที่แมวคุ้นเคย มาให้อาหารพูดคุยและเล่นกับเขาบ้าง เพื่อไม่ให้แมวรู้สึกถูกทอดทิ้ง ถ้าเลี้ยงได้อาจพิจารณาเลี้ยงแมวอีกตัวที่นิสัยเข้ากันได้ เพื่อให้มีเพื่อนเล่น ลดความเหงา โดยเฉพาะในบ้านที่เงียบและไม่มีคนอยู่ทั้งวัน เพราะแมวก็เหมือนเพื่อนเล็กๆ ที่ต้องการความรักและการเอาใจใส่ เพื่อมีชีวิตที่มีความสุขและสุขภาพจิตที่ดีค่ะ แม้พวกเขาจะไม่พูด แต่พฤติกรรมของเขาสื่อสารได้เสมอว่า อย่าปล่อยให้หนูเหงาเลยนะ
หากคุณมีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปวิดีโอ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ